พริก
ครับ Winya พาเที่ยวนะครับเด้อมาติดตาม
บักพริก พริกในตลาดนะคะ
ตอนต่อไปนะครับเนาะ
ไปเก็บมา100ตัวอย่าง100ตัวอย่างมีสารเคมีตกค้าง โปรดฟังอีกครั้งค่ะ พริกในตลาด ไปซื้อมานี่100ตัวอย่าง มีสารเคมีตกค้าง100ตัวอย่าง
อือหือเป็นตาย้านพี่น้องเป็นตาย้าน
อันนี้ไม่ได้ตรวจแบบ อันนี้นะคะ เอาไปเข้าห้องแลบค่ะ
โอ
ครับ
นอก้ จากพริก
มันปนเปื้อนเบิดสู่ตัวอย่างเลย เบิดสู่กิโลเบิดสู่ถุงอย่างเลย
แน่นค่ะ อันที่หนึ่งพริก
เอาแล้วบอกพริกเอา
อันที่สองไม่น่าเชื่อ ก็ต้องเชื่อ
อะไร
กะเพรา
กระเพรา
กะเพรา
ครับหลานมัก
คนรุ่นใหม่ก็กินผัดกะเพรากิน
กะเพราไก่ไข่ดาวพี่มันท่องได้แค่นี้แหละ
ใช่รู้จักแค่นี้ด้วย มีสารเคมีตกค้าง 81% มะระผักบุ้งหัวไชเท้าบรอกโคลีอันนี้มีสารเคมีเขียว
81
แครอทหน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลีมีสารเคมีตกค้างทั้งนั้นค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่มันทำให้พวกหนูทำงานแล้วรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรต่อ มันต้อง
หลาน
สร้างกระบวนการแล้วก็มันสร้างการ
หลานแอลไลน์ในชาร์ตนี้น่าสนใจมาก
รับรู้
เกิดขึ้นกับครอบครัวผมเลยเนี่ย
ค่ะ
หลานแอวหลาย
เอางูแดง
ผักก็ถือว่าแย่แล้วนะคะ
แย่แล้ว
กลับมาดูผลไม้นี่แย่กว่าอีก
ผลไม้
เพราะว่าภาคอีสานเราเป็นภาคที่ไม่ค่อยมีผลไม้ บักฮุงบักมอน บักตะกก
มันแบบ
แต่ว่ามันดับแนวไปหมดแล้ว
ใช่ใช่
มันก็เลยเหลือแต่องุ่นแดงพุทราส้มสายน้ำผึ้งฝรั่ง น้อยนา เหล่านี้ค่ะ
แมนมีอยู่ตลาด
ดูค่ะ มีสารเคมีตกค้างทั้งหมดเลยองุ่นแดงนอก มันถูกเนาะก็อยากกินเป็นบ่อุ้ยเป็นจะแสบแท้100%ค่ะ ไปซื้อมา100ตัวอย่าง100ตัวอย่าง มีสารเคมีตกค้าง
มีเบิดตุหน่วยแมนบอกว่าจะป้อนเข้าปากหลานแมนเลยแมนบอก
แมน แมนอีกอันหนึ่งคุณแม่ โหดร้ายมาก ส้มสายน้ำผึ้งทุกปีตรวจมาทุกปี เจอสารเคมีซื้อส้มไปฝากคนเบาหวาน เราซื้อส้มไปฝากคนมะเร็ง แล้วมันจะเป็นยังไงอะค่ะ
ซ้ำ
อย่าซื้อเด้อ
เอาดาบไปเยี่ยม
หนูขอร้องหลายๆมันก็แข็งแข็งมันไม่น่าจะมีอะไรตกค้าง
เอาไปประหาร
เปลือกก็แข็งแข็ง
แต่ว่าสิไปก่อนเฮาคือพาอยู่วัดอันใดดีๆเอาลูกไปวัดเบิด
มีค่ะ เนาะอันนี้เป็นข้อมูลที่ทำให้เราพอรู้เรื่องแบบนี้แล้ว มันจะนำมาสู่การตั้งคำถามว่า เราจะทำยังไง สภาองค์กรชุมชนจะทำยังไงเข้าเทสแบบใดแม่มันไม่พอ มันต้องไปหาคนที่ปลูกอยู่ มันต้องไปซื้อของคนที่เขาปลูก มันต้องไปสนับสนุนให้คนที่ปลูกแล้ว
ปล่อยงูได้แล้วครับ ดอกลำห้างตัวเนี่ย ไม่ยังน่ะ
ดอกสลัด
หมดเลยของหนูอันนี้กิโลละ20,000นะคะ
โอ้
เดี๋ยวมันร่วงค่ะเดี๋ยวมันร่วงจริงๆจริงๆ
เดี๋ยวเกสรร่วง
ค่ะพอกลับมาที่เรื่องของการปลูกนะคะ
อันนี้คือเม็ดมันครับ
กลับมาถึงเรื่องของการปลูกก็คือว่า
เดี๋ยวปลูกก่อนปลูกก่อนนะต่อเบี้ยวปลูกอย่าปลูกหล่นนะ
ที่ของจริงเล็กน้อยจะกินสมพักเสียนว่าเป็นครับ แต่ว่าจะกินสลัดเป็น สลัดสีเขียวอย่างเดียวก็บ่พอนะครับต้องสีแดงสีชมพู
เฮียชะครับ
แม่นไหมครับ
แล้วปลานินมาตัวหนึงก็
อันนี้ปลาสลัดมีเยอะมาก
ทีนี้โอเคส่วนของสลัดก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ สลัดก็ดูเหมือนแบบไฮโซ
ครับฟังเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้ากลับไปดู
พืชผักของเฮานี่ก็สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว เห็นบ่ครับ
มันอย่างเอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเหมือนไร้ค่า แต่ไม่มูลค่ามหาศาลเห็นบ่ครับ
โอ้ยยังมาไปถามเด็กน้อยมันมีแต่ลูกฝักมันบ่มีไหนมัน
ใครตอบได้จะให้เมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาว
ก็เป็นเกษตรกรกันหมด
พักปังครับพักปัง
โอ้ ให้ไปเลยครับ
ก็จะใช้ ต้นไปปักเสียบมันวะค่ะ แต่ว่าถ้าปลูกด้วยเมล็ดไปปลูกลงแปลงค่ะ ต้นเขาจะงามมากแล้วมันก็จะแตกกอดีมาก แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ค้าง ปลูกเป็นแปลงเหมือนคะน้าเนี่ยค่ะทำเป็นแถวสวยๆ มันงามมากจนแบบหนูโอ๊ย เวลาพี่น้องมาเจ้าก็ปลูกแต่ว่าเวลาเก็บเป็นไงคะฝักสวยๆงามๆเอาไปตลาดเบิร์ดแมนบอ
ใช่
ใครทำแบบนั้นยกมือขึ้น
ครับ
ก็อย่างไร
แล้วก็เหลือผักข้อลอกแค่แรกแค่นี้ค่ะอาจารย์ แล้วเอามาเก็บพันธุ์
มันสิเหลือกินแน่แห้งก็รอกันแล้ว
โอเค
แมน
ทีนี้
ปล่อยให้แห้งคาต้นแล้วก็ไปเก็บมาแล้วก็มาอธิบายว่าอันนี้แหละพันธุ์ของเจ้าของ มันบอแมนเลยค่ะ พ่อแม่มันเป็นยังไงลูกมันก็เป็นแบบนั้น พ่อแม่ก็เป็นพืชสัตว์คนแมนเบิดค่ะอาจารย์
ครับวิธีที่จะเก็บพันธุ์
น้อยมันสิคือคนข้างบ้าน
เอามาชนิดใหม่ชนิดใหม่ ชนิดใหม่เดี๋ยว
น้อยๆคือคนข้างบ้าน
เดี๋ยวผมจะอธิบาย
คือเจ้าของบ้าน
ครับอธิบายวิธีเก็บเมล็ดพันธุ์ถั่วนะครับ ถั่วฝักยาว คือถ้าเรามีพันธุ์ดีมาจากไหนขนาดไหนเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จากวิธีเราก็จะยาก ถั่วฝักยาว อันนี้นะครับ สีม่วง อันนี้จะมีอยู่6ช่อทั้งหมด ก้านหนึ่งแท่งมาเนี่ยครับ มันจะให้หน่วยได้6คู่ หน่วยหนึ่งยาวประมาณ70เซนเด้อพันธุ์นี้เด้ ถ้าต่ำกว่า70เซนอย่าเก็บ มาทำพันธุ์ เพราะว่ามันจะไม่ตรงตามลักษณะพันธุ์ ต้นหนึ่งก็ไม่มีเยอะ แต่ว่าที่มีเยอะก็คือว่าต่ำกว่านี้ ต่ำกว่านี้เก็บไปกิน ถ้าได้มาตรฐานพันธุ์ก็คือว่าประมาณ70เซนนี่ และต้องเป็นคู่ คันเนี่ยครับ เวลามันแก่นี่เวลาเราไปตำมันว่ามันจะเห็นสีม่วงๆนี่อยู่มันบ่ครับ คันสีขาวอยู่แสดงว่าบ้านแก่ แล้วเอาไปตัดเก็บแล้วก็ไปผึ่งลมไว้ อย่าผึ่งแดดนะอย่าเอาไปย่าง ทีนี้เนี่ยเวลาเก็บเนี่ยถั่วยาว70เซนก็จริงแต่ว่าต้องเอา ต้องเอาฝักที่สมบูรณ์ สมบูรณ์ก็คือว่ามีเม็ดจนถึงสุดท้าย คันมันเป็นหางปลาไหลนี่ เก็บแล้วไปใส่ข้างไฟไว้เนาะ ไว้ถึงแก๊ส อย่าเอาไปย่างเขานะครับ วิธีก็คือว่า เอามีขนมเล็กน้อยกินผงขนมขอบแคบ กินข้าวเล่ ขนมเล่ ขนมอย่างที่มีเนี่ยฟอยล์นะครับ บ่ให้มันมีความชื้น เพื่อว่าเวลาน็อกแล้วเนี่ย หมายความว่ามันสิแห้งดี
ครับ บ่ดี
ครับ เพราะนั้นนี่เขาเอากระดาษฟอยล์หรือซองยางเสียครับ ใส่แล้วก็บ่ต้องเอาไว้หลายดอก เพราะว่าหน่วยที่มันสมบูรณ์มันสิบ่มีหลาย เอาไว้ซ้ำเฮ็ดแนวต่อไป จั่งเก็บกิน
บ่ มันเป็นไปได้ว่าที่เขาเจ้าบอกว่าเก็บไว้ในตู้เย็น
แม่นครับ
มันสิได้
แบ่งปันไปถึงมั่นใจนะว่าปลูกนะ
ปลูกครับ
ได้ลงคาถาไว้แล้ว ได้แล้ว เจริญได้แล้ว เด็กชายเจริญ อนุบาล 3 อ๋อ อันนั้นอ๋อ ลงอา
อาจารย์ อาจารย์
ต่อไปครับ พันธุ์ต่อไป
อาจารย์ครับ ปลูกได้ทุกนาเลยป่ะครับนี่ ปลูก อาจารย์ครับ ปลูกได้ทุกหน้าไหมครับ ได้ทุกฤดูเลย ครับ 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 ขอบคุณครับ
เก็บพันธุ์ต่อได้เด้อ
ครับ ครับ ครับ
เก็บต่อมาเรื่อยๆ ค่ะ ซึ่งมันจะต่างจากพันธุ์ที่บริษัทเขาทำ ที่เขาทำมาเนี่ย เขาก็จะทำให้ค่ะ
คือตัว
แต่ปัญหา เอาไปเก็บได้กับทุกเรื่องไหมแม่
เออ ใช่
เรามีอะไร
เรื่องเดียวนะ เรื่องเดียว เอาเลือกลูกที่สวยที่สุด แม่เป็นไดลูกเป็นอย่างสั้น
บ่แม่นครับอาจารย์ อันนี้ผมโส
ว่า
แม่ ผู้สามนี่ยายอึ่งนี่แหละ แต่ว่าลูกสาวยายอึ่งนี่ผู้งามกว่ายายอึ่งครับ
อย่าไปเหยียดหยามเขา ไม่ 1 ไร่ได้แสนได้ไง เขาขายมะละกอลูกเดียว เขาขายได้ 1,000 อะ มะละกอลูกหนึ่ง เขาขายได้ 5,000 อะ มะละกอลูกหนึ่ง
เขาขายในมันล่ะ
ขายในมันก็ไม่ได้ เขามาเพาะเป็นต้นค่ะ
อ๋อ
มะละกอหนึ่งต้น มะละกอหนึ่งต้นมีกี่
10 บาท
ไม่
ถังอันน้อยๆ ข่อยซื้ออยู่
หนึ่งมีกี่เมล็ดคะ
เป็น
นั่นไง
ด้งหนึ่ง ด้งหนึ่ง
ถ้าเอามานับ เอา ถ้าเอามานับ แล้ว นั่นน่ะ 10 บาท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  มันได้จักบาทพอ
เมล็ดหนึ่งอะเนาะ
ว้าย กลับไปเฮ็ดดอก
ได้ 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 ครั้งแรกครั้ง
เรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถั่ว เป็นกะเพรา เป็นโหระพา เป็นอะไรต่างๆ เนี่ย มันสามารถเก็บพันธุ์แล้วก็ทำให้เป็นพันธุ์ดีได้นะคะ รวมไปถึงหอมกระเทียมนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่หนูไปส่งเสริมชาวบ้านที่โพนงามนะคะ
ไม่ใช่ซื้อมาโชว์นะ
อ่ะ ฮะ
ไม่ใช่ซื้อมาแล้วเลือกเอาแล้วมาโชว์ใช่ไหม อ้าว ทำเองจริงๆ นะ
ซื้อมาแล้วก็ขายต่อ อันนี้หนูขาย 150 บาท ทำไมหนูขาย150 บาทอย่าโอ้ยนะคะ
มันนี่แซ่บปันใดเดี๋ยวนี้
เข้าไปก็สุขภาพดี แต่อันนี้หนูไม่ขายค่ะหนูจะไว้เก็บค่ะ
เอามาอย่าง
มันจะไปถามมา จะได้อะไรจะได้นี่เพิ่น
งามมากที่เราบ่รู้จัก
อันนี้หนูไม่เขียนป้ายไว้เนาะเพราะว่าเขียนป้ายแล้วมันไม่ค่อยปลอดภัยค่ะ
เออ
อันนี้ผักอีตูค่ะ ผักอีตูเนี่ยถ้าบริษัทเขาขายกันกิโลละ3,000หรือเปล่าคะ3,000ถึง4,000 บาทนะคะ อันนี้ก็
ผักอีตูครับ
ชาวบ้านเก็บเองเอามาหนูก็มาใส่ซอง
ครับผักอีตู้ก็เก็บไม่ยากครับ แต่ว่าจะไปปลูกปทุกับโหระพา เพราะว่ามันผสมสามพันธุ์ได้ มันออกดอกพร้อมกันเนาะ ถ้าปลูกพร้อมกันออกดอกพร้อมกันคันปลูกบ่พร้อมกันบ่เป็นหยังครับ มันสิออกดอกบ่พร้อมกันคันออกดอกพร้อมกันมันสิมาเซิงกัน
เป็นลูกผสม
ครับ
มันจะกระ
สนใจพักซี่อีสานบ้านเฮาเนี่ยมันจะหอม
ผักชีลาวส่วนใหญ่เขาไปเก็บได้ไหมครับ
ครับผม
แต่ว่าเก็บจังไดครับ
ออม
ว่านไปพร้อมกันต้นใดงามก็มูเก็บไปกินก่อน
แม่นแม่น
แม่นบ่ครับ ต้นใดเกินขึ้นมาเก็บไปกินก่อน แต่ว่าพอเหลือสุดท้ายก็เลยต้นน้อยๆเอามาว่านที่รุ่นก็เลยเกิดมาห้องไม่แห้งเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกผักชีลาวไม่ข้ามพันธุ์นะครับ แต่ว่า สงวนต้นที่สมบูรณ์ไว้ ต้นพันธุ์นี่สมบูรณ์ไว้เอาหลังไปปักไว้ต้นนี้สู้ยังมาเดี๋ยวไปกินนั่นนี่กูเสียไปตีกินแนว เก็บไว้ไม่ได้เยอะหรอกครับ เอานิดเดียวก็พอ อันนี้ครับผักชีลาวเก็บง่าย
ยายบอกดูหลาย ชนิดว่าจะพืชเรียกจังที่ละแม่นบ่
ครับ อันนี้อะไรครับ
อันนี้แตงโมค่ะ แตงโมที่ทดลองปลูกที่ค่ะ อันนั้นหยิบได้เลยนะคะ
ปลูกง่ายครับปลูกง่าย
หนูไม่มีเวลาเก็บค่ะ อันนี้ก็คือ มันเมือกเมือกลื่นๆเนาะ เอาไปลวกกิน
กินกับกินสดก็ตำบักหุ่งแซ่บครับครับ
กิน
โอ้ยเราเว้าไปจี
มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศก็
อันนี้กินบ่อย
กินมะเขือเทศอะไรคะ
แต่มันใส่
สารพัดครับ
ส้มตำใส่ตำบักหุ่งแต่ว่า
สารพัด
อันนี้เป็นมะเขือเทศ
โอ้ยแม่นบอก
มีความสับสนพันเล็กน้อยค่ะอันนี้ มันจะมีมะเขือเทศไม่ได้กัญชาดีอยากได้
กัญชาต้องหลังไม้นะครับ
ครับ
หลังไม้นี่คืออยาก
หลังตรงไหนหลังตรงไหนเนี่ย
อันนี้ เดี๋ยวใครเป็นคนรุ่นใหม่ รุ่นใหม่สุดในนี้ค่ะ
บ่แม่นบ่แม่นพอดอกมึงอย่าหันหน้ามาทางนี้
จักปีค่ะ
เฮ้ยมาปากยังไง
52รุ่นใหม่
ไม่
น้อยกว่านี้ไหมคะ ลำน้ำโขง
ครับ ไปทางคนนี้ก็
เออตอนนั้นได้แล้ว
ว้าวไปอยู่ไหนครับ
อาจารย์เริ่มตรงนี้
เอาไป
คนละ 3 เมตร 3 เมตรพอเด้อ
พันธุ์นี้เพิ่งได้มานะครับ แล้วก็ช่วยกันขยายพันธุ์
สองนะ สองนะ สอง
พันธุ์ข้าว ชื่อพันธุ์ข้าวเด้อครับ ชื่อพันธุ์ข้าวเพิ่นบ่ ชื่อพันธุ์ข้าวมะลิลอย มะลิ 105 ครับ หอมนางนวล มะลินะ มะลิต้ายังครับ หอมใบเตย มะลิแดง กำใบเขียว ลืมผัว ข้าวเหนียวแดงครับ พันธุ์ข้าวเพิ่นนะครับนะ หากผู้ใดสนใจมาติดต่อเบิ่งนะครับเด้อ
เราต้องหาความรู้มาชดเชย มาเติมให้สุดทุกขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ย เรื่องกำจัดวัชพืชศัตรูพืชนะคะ สูตรที่พวกหนูใช้ในการจัดการเพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้งค่ะ ก็คือหนึ่ง เหล้าขาว เหล้าขาวหนึ่งแก้ว
สูตรนะครับเด้อ สูตร สูตร
เหล้าขาวหนึ่งแก้ว น้ำส้มสายชูหนึ่งแก้ว ยาสูบหนึ่งซอง หนึ่งซอง ซองใหญ่ 10 บาทนะคะ แล้วก็เอาไปหมักไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาดูกระปุกนะคะ ตรงๆ ก็คือเอาไปผสมน้ำ 20 ลิตร เราก็ใส่ไปสักประมาณ 2-3 ช้อนค่ะ แก้ปัญหาได้ ได้กับทุกผักค่ะ พวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้ง แล้ว
ก็เก็บมาแบ่งปันเพื่อน แค่พันธุ์ลำต้นลำน้ำพองนี่ภาษาครับ ให้ผลผลิตเยอะมาก แล้วก็กรอบอร่อย
ผักซี่นะครับ
ดินสมมติว่าดินก้นบ่อแบบนี้ครับ ถ้าเราขุดขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้มันมีปัญหาหลายเรื่องใช่ไหม ปลูกบ่งามมันดินมันนั่นน่ะนี่ แต่วิธีที่นี่นะครับ ใช้วิธีขุดหลุม แล้วก็หมัก
อันนี้ต้องไปดูค่ะ หนูอยากชวนไปดู
ไปดูตรงนู้นใช่ไหม
ดูที่แปลงเลยค่ะ
ไป
ไปดูครับ
เดี๋ยวนี้
มันก็ขึ้น ป้า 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 เสียเวลานิดนึง มาดูของจริงเลย
นี่มาได้รับกระเทียมนะ ร้อยกระเทียมเจ้า
กระเทียมนี่กระเทียมโทนวะ
ผักป่า
โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งทางย่างเข้ามา มีแต่แนวกินอยู่แนวกินครับ จังสาสินะครับ เพิ่นจับปลาแล้ว ขุดบ่อเอาขี้ดินไต่บ่อมาเฮ็ดปุ๋ยอีกครับ เบิ่งดู คุณประโยชน์มากมาย เห็นบ่ครับ พี่น้องเฮามองข้ามบ่ได้สิ่งเดียวนี่ครับเนาะ
ไป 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 เร็วนะครับ เร็วนะครับ เร็วนะครับ
เคลียร์หน่อยครับ เฮ็ดฮ้านแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
บักเจียเจียราชินี
เป็นห่วงในบักถั่วเด้ จ้า อันนี้เป็นแปลงงาม เหมือนที่หนูบอกเมื่อกี้ค่ะ ถ้าพ่อแม่งามลูกก็จะงาม เราก็จะปักหลักไว้ อันนี้เมล็ดสลัดนะคะ เก็บได้
นี่สิครับ บักกิโลละหมื่น
ค่ะ ก็ปลูกลงแปลงแบบนี้ค่ะ
อืม
โอเคครับโอเคครับ
เมื่อกี้ พี่ต้อยบอกว่า ถ้าดินไม่ดีคนปลูกใจร้อน เราจะต้องแก้ปัญหาด้วยการปุ๋ยเติมปุ๋ยเคมีหรือว่าเติมปุ๋ยอะไรต่างๆเข้าไป แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้นี่เราก็จะใช้วิธีการว่าทำให้มันดินดีปลูกครั้งเดียวเราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ อันนี้
อย่าเฮ็ดยากนะเฮ็ดยากพอบ่เฮ็ดดิ
ค่ะ บ่ยากเลยค่ะ พวกหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ
อ๋อนี่
แล้วก็พอเวลา เอาไม่ออกซะเนาะ อันนี้ค่ะ เมื่อก่อนดินหน้าดินก็จะเป็นดินแข็งๆแบบนี้
ครับผม
เวลาโดนน้ำก็จะเหนียวขุดก็ไม่ได้ค่ะ เป็นแบบนี้เลย
เออมันเป็นดินเหนียว
100%ค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยโดนน้ำนะคะ ตอนนี้เป็นแบบนี้
ลวดซุย
ค่ะ ปีที่สองค่ะ
ครับลวดซุย
อันนี้ปีที่สอง ปลูก
โอ
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ
้
มีส่วนผสมอะไรบ้างอาจารย์
อันนี้ มีแกบดำ
มี
แกบดำ
มีขี้ไก่จากฟาร์มค่ะ
ขี้ไก่จากฟาร์ม
แกบบ่ดำก็มีนี่เห็นไหม
แกบดำคืออะไรคะแกบดำคือ
น้อยๆนี่
แกบดำนี่หมายถึงแกบเผา
เผา
แกบดำคือแกบเผาแกบเผา
หรือแกบเก่าครับแกบเก่าที่มันดำครับ
แกบเผาค่ะจ้ะเอามาแล้วก็เอามาใส่ไว้ในแปลงแล้ว ก็ใช้ฟางข้าวหรือว่าหญ้าเนี่ยค่ะคลุมไว้ ประมาณ15 วันค่ะ แล้วเราก็มาพรวนแล้วก็ปลูก
ไม่ยาก
ก็ทำแบบนี้ทำซ้ำ
ไม่ยากแต่ทำไม่มาก
สองสามรอบ ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ
มันจะปวดแอว
<laughs> ตอนแรกมันแข็งมากแล้วหนูหมดกำลังใจหนูไม่เราต้องมาจัดการหญ้าอีก ถ้าเป็นขี้ไก่
ครับ พี่น้องสนใจมาศึกษาเรียนรู้นำเพิ่นเด้อครับเด้อเพิ่นสิบอกเราทุกอย่างนะครับเนาะ
ฟาร์มมันก็จะมีแกลบ ผสมมาอยู่แล้วแบบนี้ มันก็จะ
ครับมาศึกษา
แม่นค่ะถือค่ะ
ครับ คนเราปลูกผักก็มีแต่ปลูกอย่างเดียวครับ
ขี้ข้านี้บ่ใส่บ่ได้ด้วยเด็ดขาดค่ะ
บ่คำนึงถึงดินนะครับดินเป็นจั่งใดก็บ่ได้คำนึงถึงเนาะ
จ้ะ อันนี้ค่ะ
คันเรา
ใช้เวลาปรับปรุงดินกี่ปี
เกษตรยั่งยืนเนี่ยเพิ่นว่าเกษตรยั่งยืนของพ่อหลวงเราสิเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
อันนี้ ปลูก 3 รอบเองค่ะ
สุดยอดครับมาฟังเบิ่ง
นี
3 รอบ
เด้อครับเด้อมาฟังเบิ่งครับ
่ค่ะ
โอเค
มันแข็งแบบนี้ค่ะ ตอนแรกนะคะ
นี่
เราโอ้ระวังระวังจักหน้อยนะคะนี่ <laughs> กำลัง
มี โครงหลังคาเพราะว่าช่วงหน้าแดดร้อนๆเนาะครับ เพิ่นสิเอาออกเบิดเดะเอามุงไว้มุงไว้แหมครับแดดร้อนๆมุงไว้เป็นสแลนมุง เฮ็ดครับเฮ็ดเพื่อ อนาคตครอบครัวนะครับเนาะเฮ็ดครับนะครับเนาะ ปลูกในกระถางจั่งซี้ก็ได้ครับปลูกในกระถางกินได้เห็นบ่ฮะ แน่นอนแน่นอนนะครับเนาะปลูกในกระถางจั่งซี้เอาไปกินนะครับเนาะสลัดใหม่
แต่ว่าพี่เปรี้ยวบอกว่าถ้าเอาเฮ็ดดินอยู่บ้านนี่แกงในเบิดแล้วเพราะแกงสำเร็จรูปแล้วเอา
แจกหมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บทนี้ก่อนอาหารเราก็จะพักเบรกแค่นี้นะครับขอบคุณพี่เปรี้ยวขอบคุณพี่สุเมธนะครับ
แจกหมดแล้วค่ะต้องรอรอบหน้าค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ ถ้าสนใจก็แวะมาแล้วก็ติดตามได้ที่เพจบ้านสวนกาแฟค่ะ
อยากได้แนวมาถามเพิ่นเด้อครับ รอบหน้าผู้ใดสนใจก็มาถามเพิ่นเด้อ จั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง Winya ก็ได้ข้อมูลดีๆ คืออยากความรู้ดีๆ แบบนี้อยากให้สืบสานต่อไปนะครับ ผู้ใดเกษียณงานแล้วอยากมาเฮ็ดแบบนี้ก็ลองเบิ่งเด้อครับ หรือผู้เฮ็ดสวนเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนอยู่ วิธีการปลูก ปลูกแบบใดก็มาเบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งคลิป Winya นะครับ คลิปนี้ก็ Winya ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับเนาะ ครับผม เอาในก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Winya นะครับ คลิปต่อไป Winya สิพาเอฟซีไปเบิ่งหยังไปเที่ยวไสจั่งใดก็ว่านะครับ Winya สิพาไปเบิ่งไปเที่ยวคู่หม่องนะครับเนาะ อันนี้เพิ่นโชว์ให้เบิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีมีแฮงนะครับเด้อ